สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DCAR Channel นะครับวันนี้ผมไม่ได้อยู่ในงานวัดนะครับวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในงานรวมรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคยเจอมานะรถบรรทุกสวยๆเพียบเลยในงานนี้นะครับ งานนี้นะครับจัดขึ้นมาใช้ชื่องานว่า จี ที นะครับ จี ที คือ จี ไอ ที ไอ นะครับเป็นการรวมรถบรรทุกที่สวยๆเยอะมากเลยนะครับรวมถึงคันนี้ด้วยนะครับก็เอาเวทีโอ้โหถือว่าครบสูตรเลยครับคอนเสิร์ตมียังไงรถคันนี้มีอย่างไรนะครับและนี่คือเป็นหนึ่งในรถบรรทุกที่สำคัญนะบอกเลยว่าสาวๆที่นี่นะ ดีทุกคนบอกเลยว่าสาวๆรถบรรทุกนี่โอ้ใช้คำว่า ดีเลยดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาดูต่อครับว่ามีรถสวยๆแบบไหนบ้างมาแล้ว
ซิ่งอดุลอะไรแต่งสิบล้อซิ่งทุ่งคอกสุพรรณบุรีครับ
เห็นเสียงดังๆแบบนี้ไม่ได้เสียงมาจากลำโพงของงานนะครับเป็นเสียงมาจากรถบรรทุกที่มาเปิดโชว์เครื่องเสียงกันนะครับจะบอกว่าแต่ละคันที่ทำเครื่องเสียงมาสุดๆทั้งนั้นเลยครับ
เสื้อแดงแรงหน่อยเสื้อแดงแรงนิดหน่อย น้องเสื้อแดงถ้าเต้นไม่แรงพี่จะเอาไฟจิ้มตูดแล้วนะ เอา power bank จิ้มตูดเลยนะ One two three go คือเครื่องปรุงครับแต่รถที่ดีคือดีคาครับผม ขอบคุณพี่โอมดีคาด้วยครับผมเชฟเจ้าฮอนด้าดรีม เอฟ ซี ครับพี่ แล้วก็พี่โอมดีคาเดินทางมาถึงนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเชิญเช็คถุงลมนิรภัยคู่หน้าโคโยตี้ได้เลยครับ เยอะ เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยส่งยิ้มให้ตากล้องหน่อยหนู แล้วก็บอกว่าพี่ถ่ายหนูยังไงรูจมูกบานเป็นท่อเฮดเดอร์เลย
ตอนนี้นะครับเราก็มายืนอยู่หน้ารถบรรทุกนะครับบางทีก็เป็นสิบล้อบ้างบางทีก็ไม่ถึงสิบล้อนะครับแต่เป็นรถบรรทุกนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็มีการตกแต่งไฟนะครับแล้วก็มีการตกแต่งโครเมียมพร้อมเลยผมเชื่อว่า เป็นสีสันอีกแบบหนึ่งที่พอจอดรวมกันแล้วผมว่าสวยงามมากๆเลยนะครับในโซนนี้นะครับก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับที่รถบรรทุกแบบจัดเต็มเครื่องเสียงมันแน่นๆเลยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่ชาวรถบรรทุกนะที่แต่งสวยๆก็มีเหมือนกันแต่คราวนี้ผมเองอ่ะอยากรู้ว่าที่เขาผงกหัวแบบเนี้ยมันคือหมายความว่าอะไรเพราะว่าผมเห็นบางคันก็ทำแบบนี้บางคันก็ทำไม่ได้บางคันก็ทำได้คราวนี้เราเองก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราหาผู้รู้กันดีกว่าไอ้ที่มันผงกหัวเงี้ยมันคืออะไรพี่
คือใช้ไฮดรอลิกยกครับผม
อะไรนะ
ใช้ไฮดรอลิกยก
อ๋อมันคือการใช้ไฮดรอลิกยกขึ้นมาเพื่อเพื่อทำอะไรพี่
ครับผม คือยกให้สะดวกขึ้นนะครับ
ยกให้สะดวกขึ้น
จากปกติเราจะยกอย่างเงี้ย
อ๋อพอยกมาแล้วเห็นเครื่องเลยผมอยากเห็นตอนที่มันเอาหัวลงบ้างได้ป่ะ
ได้ครับเดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวให้
ได้อ่า อ่านี่มันค่อยๆลงแล้ว ผมเข้าใจแล้วก็คือเขาเอาเว็บ service นะครับเอาเว็บ service มันสามารถเป็นไฮดรอลิกที่สามารถยกหัวผงกขึ้นแล้วก็ผงกลงได้ผมคิดว่าเอ้ยเขาทำความเคารพกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่มันมีเหตุผลของมันนะครับ นี่ครับผมมาเจอรถคันหนึ่งครับซึ่งผมเคยเห็นสมัยเด็กๆเสียตามบ้านคุณแม่ที่แบบพอเราเรากลับต่างจังหวัดว่าคุณแม่ครับก็จะเห็นรถรุ่นนี้นะแต่คันนี้ไม่ธรรมดาครับนี่ผมเห็นอันนี้ นี่ผมเชื่อว่าในสมัยนั้นไม่น่ามีแบบนี้เดี๋ยวเราไปคุยเจ้าของรถกันดีกว่านะครับว่าคอนเซ็ปต์ของเขาคืออะไรนะครับใครใครเป็นเจ้าของครับพี่ขออนุญาตคุยด้วยหน่อยพี่เชิญครับ พี่อันนี้มันคือรถอะไรครับพี่
ไอหัวยาวทีเอ็กครับ
อายุรถมันเท่าไหร่พี่
ผมก็ไม่แน่ใจครับ
อายุรถกับอายุพี่เนี่ยใครเยอะเยอะกว่ากัน
<laughs> รถเยอะมากครับ
รถเยอะกว่าใช่ไหม
ครับผม
ผมคิดว่ารถในยุคนั้นไม่น่าจะมีอินเตอร์แบบนี้
ไม่มีครับผม
อันนี้ทำเองเหรอครับพี่
ทำครับผม
มันคือเครื่องอะไรครับพี่
เอ อี เอช เจ็ดร้อยครับฮีโน่
อ่าฮะ
ครับผม
เป็นเครื่องใหม่
เปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ
วางลงไปใหม่
ครับผม
ในอายุรถเท่านี้
ครับ
อินเตอร์ขนาดกี่นิ้วครับพี่
ไม่แน่ใจครับมันนานแล้วครับผม
ไม่แน่ใจใช่ไหม แต่มันเท่มากเลยนะ
ครับผม
ไปพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับแต่ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่หน้ารถยุคใหม่แล้วล่ะนะครับแล้วก็เป็นการแต่งที่สวยงามมากๆผมเองก็ไม่รู้เลยว่ามันเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับแต่ว่าพอเห็นแล้วมันสะดุดตามากๆนะครับจะเป็นเรื่องของโครเมียมเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในเห็นไหมเห็นภายในไหมโอ้โหสวยงามมากรถคันนี้ผมว่าจัดเต็มแล้วก็จัดมาครบเลยนะครับ
ครับผมครับ
อันเนี้ยจะเป็นการแข่ง drag ระหว่างพี่โก้
อ่า
กับพี่แอนเกอร์ถ้าวันนี้พี่โก้ชนะได้ชนะผู้หญิงแล้วนะอุ้ยเฮียโคตรภูมิใจแทนเลยว่ะพี่สุดยอด มึงเหมือนด่าแม่งโคตรภูมิใจแทนเลยแต่ถ้าพี่อันเตอร์ชนะ เราชนะผู้ชาย
ค่ะ
พิธีกรอันดับหนึ่งเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทย พี่แม่งสุดยอดปรบมือให้พี่แอนเตอร์รอเลยฮะ
ปรบมือเหมือนชนะแล้วนะ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าวันนี้พี่โก้ชนะ ทุกคนโห่ให้พี่โก้ดังๆได้ไหมครับ ไม่ใช่
ออกตรงนี้เรียบร้อยแบเบอร์ เรียบร้อยออกตรงนี้แบเบอร์แน่นอน เรียบร้อย แอนเตอร์เข้าเกียร์เลย รอบนี้นะครับมันเป็นลำสอง พร้อมครับพี่โก้พร้อมครับพร้อมครับ ดูกันไป ไป เอาครับ สูสีนะแบบนี้ หัวเสมอแอนเตอร์นำอยู่เล็กน้อยครับแบบนี้ฮะ แอนเตอร์นำอยู่เล็กน้อยพี่โก้มีหน้าที่เดียวต้องเหยียบคันเร่งให้แซงให้ได้ แต่ถ้าออกท่านี้ แต่ออกท่านี้ แบเบอร์ครับ แอนเตอร์กิน แอนเตอร์ชนะ คู่นี้ชนะคือชนะเลยในวันนี้นะครับดูสัญญาณไปนะทุกคน ออกตัวเข้ามาเลยเอาว่าเกียร์สองยังไงครับ ก็เลยยังไงได้เปลี่ยนอยู่ครึ่งลำครับและเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างนี้แบเบอร์ครับโอ้โห เรียบร้อย
ได้ชนะผู้หญิงแล้วนะอุ้ยเฮียโคตรภูมิใจแทนเลยว่ะพี่
ฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา
มึงเหมือนด่า
สายนี้งงครับ
พี่แบงค์ครับในฐานะที่พี่แบงค์ไปต่างประเทศมาที่ต่างประเทศมีการแข่ง drag ที่เป็นรถบรรทุกแบบนี้ไหมครับ มีไหมครับพี่
จริงๆมันมีนะ แต่ผมไม่เคยไป มันมีโหจริงๆอเมริกามันเล่นหมดเลยนะ
ใจเย็นๆนะ
รถบรรทุกก็เล่น
รถบรรทุกก็เล่น
หัวลากแบบนี้ก็เล่นใช่ไหม
ใช่ใช่แต่แต่ว่ายังไม่เคยไป
อ่าฮะ และนี่เป็นครั้งแรกที่พี่แบงค์มาดูด้วยป่ะ
ใช่
พี่เบียร์ครับพี่เบียร์เลดแวร์ครับ
แม่ผมออกทีวีนะแม่
อันนี้พี่เบียร์เลดแวร์ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
อะไรนะ
โอ้โหเดี๋ยวตีด้วยกล้องเลย
อ๋อพี่เบียร์เลดบอยนี่พี่เบียร์เลดบอย อันนี้พี่อัพครับพี่อัพกลางปีพี่อัพกลางปีอ่า
กลางปีแล้วนะปลายปีอ่ะ
ปลายปลายปีเป็นอีกคนหนึ่งไอ้บ้าไม่ใช่คนเดียวกันนั่นแหละบริษัทเขา
เรียบร้อยอ่ะสิบสี่สองครับ สองกว่าครับ ห้าสี่ครับ
รถคันสีเขียวเมื่อสักครู่นะครับ ก็เข้าไปเป็นผู้ชนะใน run แรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู run สองกันต่อเลยครับ แต่ว่าด้วยความที่รถคันสีเขียวครับ ได้เปรียบเรื่องของตัวถังรถด้วยที่มันแบบเล็กกว่าแล้วก็เพรียวกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู run สองกันครับ และจบกันไปเพียงเท่านี้ครับ และนี่คือบรรยากาศงานรวมรถบรรทุกที่สวยๆ ผมว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ในประเทศไทยแห่งนี้เคยจัดมาและนี่คือ จี ที Truckfest ครับ และเจอเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับงานสนุกๆ แบบนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเต้นกับวงวานอนกันครับไป